เฮโร่เสียงหัดข่าวสบายดีทุกคนจ้า มื้อนี้ก็ตอนช่วงแรงๆเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นจ้ะทุกคน มาดินมาเดนมาทำความสะอาดเนาะ คือมื้อนี้แต่งหน้าอยู่บ้านตั้งแต่เช้า แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน้อยนึง ไปอัดคลิปแล้วก็ออกมาดิน สภาพก็คือ หลังจากเฮ็ดผมมันฟูๆหน่อยนึง เริ่มหนาวเริ่มหนาวแล้วทุกคน เริ่มหนาวแล้วจ้า ตอนนี้ บรรยากาศช่วงแลงก็จะประมาณนี้เลยทุกคน อันนี้กับคนสวนเนาะ คนสวน คนสวน แอบจูด มาจูดขี้เหงื่อนะจูดอ่า อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้อง ระบายน้ำอาทิตย์หน้าเตรียมเอาแท่งมาใส่ เพื่อให้มันแบบ ตอนนี้ยังข้ามรถก็ยังข้ามบ่ได้เทื่อทุกคน เพราะว่าเขายังบ่มีแท่งมาลงใส่เนาะ ถ้าแท่งลงใส่ปึ๊บ เอากระดินถมนิดนึงก็ เข้ามา อันนี้ก็ที่ดินที่เราซื้อไว้ ก็ประมาณสองปี สองปีปลายแล้วนะทุกคนเนาะ แล้วก็มีต้นไม้ต้นตอก ก็คือแบบนี้บักม่วง ต้นต้นนี้ปลูกตามแคม และปีหน้าก็จะเริ่มตั้งเสาอยู่บนนั่นจ้า คือดินบ่หลายบ่กว้างแต่กับภูมิใจนะทุกคนเนาะ ภูมิใจแฮงๆ เดี๋ยวพาทุกคนย่างดินหน่อยหนึ่งบรรยากาศช่วงแลงโคตรดีเลยทุกคน ตอนพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นทุกคนให้เบิ่งงามๆ งามขนาดคน ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้อัดคลิปโดนๆเนาะบ่มีเวลานะทุกคน มีเวลาแล้วก็บ่ได้ตัดคลิปตัดหยังเนาะ ว่าเวียกหลายช่วงนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าทุกคนจะเฮ็ดคลิปดีๆคลิปงามๆให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งคลิปเบิ่งหน้าเบิ่งทรงผมยุ่งๆกันทุกคน โอ้บรรยากาศช่วงแลง ปีหน้านี่ก็ได้จะได้มาอยู่แล้วทุกคน มาอยู่แบบ มาตั้งเสาตั้งอย่างก็เฮ็ดพออยู่จากห้องนึงบอกประมาณนี้เนาะเพราะว่าเขาบ่มียนต์มันนี่มันนี่ <laughs> แต่ว่าเขาอยากมาอยู่เป็นครอบครัวแล้วนะทุกคน มันดีกว่าเนาะ อะไรบ่ว่าแต่ไผเนาะ เดี๋ยวเขามีอย่างจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์แค่วนางอลิสา อลิสาโซแขวแน่ ลิสา แขวอลิสาคือนี่เลย <laughs> อันนี้ก็แขววองอลิสาก็วอง
อันนี้ออกแล้วอันนี้ค่ะค่ะอันนี้แค่เบียร์อันนี้ออก
เทื่อหาก็ออกเมื่อกี้นี่เทื่อแต่ว่าเธอจะออกได้เป็นยังไง
เพราะว่ามันไกลหัวใจแม่บอกว่าใครเอาออกได้แม่ซื้อไปวิธีให้อะวะ
แต่ว่าจนเกือบ สองมือแล้วทุกคน หาก็ออกได้เนาะ ลักดึงออกให้จึงเอาออกได้แล้วก็น้ำบ่อาบสองมือบ่ยอมถูแขวสองมือ เอาเสื้อมัดขาแขวอยู่ประมาณนั้นเนาะหาก็ออกเมื่อกี้นี่ทุกคน มาดินแล้วก็ออก โอเคจ้ะอลิสา จะปิดคลิปไปเด้อหมดกัน
อ่า อันแพรวาน่าจะไปซื้อเบบี้ทีแล้วแพรวาสิตัดคลิปให้ทุกคนเด้อ แม่แพรวาซื้อให้
แต่ว่าเป็นมื้อหน้าเนาะมื้อนี้ค่าเรียก
แม่ อืมไปวันนี้
<laughs> จะบอกแต่โดนมันจนคำแล้ว
แม่
<laughs>
มาแล้วแม่ตื่นค่ะ
โอเคจ้ะทุกคน
เย้
ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า
อ่าบ๊ายบาย
พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ
เดี๋ยวแพรวาเสี่ยวมาออกอีกเด้อหน้านี้ตัวข้างๆแพรวาเดี๋ยวแพรวาในที่อันแพรวาเสี่ยวหนึ่งและแพรวาที่เข้มแข็งเองเด้อทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ้ยา